มี self respect ให้เกียรติตัวเองมาก ก่อนที่คนอื่นจะให้เกียรติเรานะ เราต้องให้เกียรติตัวเราเองก่อน เธอจะรอให้คนอื่นให้เกียรติตัวเอง ให้เกียรติเราได้ยังไงว่าเรายังไม่เคารพและเห็นคุณค่าของตัวเราเลยอะเธอต้องเคารพและเห็นคุณค่าของตัวเราเองก่อนสิ ถูกปะมันไม่ได้หมายถึงการมีอีโก้นะ การมีอีโก้เนี่ยมันคือการมีอัตตาและตัวตนว่าฉันเนี่ยเป็นศูนย์กลางจักรวาล ความคิดของฉันเนี่ย มันคือสิ่งที่ถูกต้อง ความคิดฉันถูกเสมอ โลกต้องหมุนรอบตัวฉัน มันต้องเป็นอย่างที่ฉันต้องการ มันต้องเป็นอย่างใจฉันนั่นคืออีโก้ คือแบบอีโก้สูงมันคือมันไม่ได้ มันต้องเป็นอย่างอันนั้นคืออีโก้ แต่การให้เกียรติหมายถึงว่าเรารู้ว่า เราไม่ต้องไปร้องขอหรือความสำคัญหรือคุณค่าในตัวเรา เรารู้ว่าเรามี เรารู้ว่าเราต้องยืนอยู่ตรงไหน แล้วเขาก็เรารู้ว่าเราโอเค เราไม่เราอยู่ตรงเนี้ยเขาก็ควรรู้ว่าต้องทำอะไร เราไม่จำเป็นต้องไปขอร้อง เช่น คนเรามีความสำคัญอะถ้าคนเราสำคัญ เขาก็จะให้ความสำคัญกับเรา ใช่ปะคนเขาอยากจะโทรเขาจะแท็กเขาจะคิดถึง เขาจะอยากมาหาใครจะเจอ เขาจะทำโดยอัตโนมัติ เพราะว่าเขาคิด เขานึกถึง เขาจะทำเขาจะมาเจอ โดยที่เราไม่ต้องเรียกร้อง เราไม่สามารถเรียกร้องในสิ่งที่มันไม่มีอยู่ ตั้งแต่แรก ได้ เพราะถ้าเกิดการที่เราทำแบบนั้นอะยิ่งเราทำไปเยอะๆมันหมายถึงว่าเราไม่ได้เคารพตัวเอง เพราะมันไปเรียกร้องในสิ่งที่มันไม่มีอยู่อะยิ่งเราทำไปมากๆ มันรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้เคารพตัวเราเอง เราไม่ได้เห็นเลยว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันเป็นการไปขอร้องไปร้องขอในสิ่งที่มันไม่ได้มีอยู่ เหมือนไป begging แบบเห็นฉันหน่อยสิ เห็นคุณค่าเลยฉันหน่อยสิ ฉันมีคุณค่านะ มองเห็นฉันหน่อยเขามีสิทธิ์ที่จะทำหรือไม่ทำอะไรก็ได้ เพราะนั่นคือสิทธิ์ของเขา ถูกไหม สมมติว่าเราคนเราสองคนอะไม่ได้เจอกันตั้งแต่แรก คุณจะมองอธิบายแบบนี้นะ คนเราสองคนไม่ได้เจอกันตั้งแต่แรก ชีวิตมันก็จะเดินไปแบบนี้ต่างคนต่างเดิน ถูกปะเขาก็จะเดินไปในเส้นทางของเขา เราก็จะเดินไปเส้นทางของเรา เป็นเส้นทางคู่ขนานเขาก็จะชีวิตในแบบของเขาเราก็ใช้ชีวิตของเรา ซึ่งเขาก็ไม่จำเป็นต้องโทรหาเรา ไม่จำเป็นต้องเจอเรา ไม่จำเป็นต้องทำไม่ต้องทำเรา เราก็จะใช้ชีวิตของเรา แต่บังเอิญมันดันมันมาบรรจบกัน แล้วทีเนี้ย สมมติใครชอบใครมากกว่า ใครรู้สึกกับใครมากกว่า สมมติถ้าเรารู้สึกเขามากกว่า มากกว่าที่เขารู้สึกกับเรา เราก็จะแบบอยากให้เขาให้ความสำคัญกับเรา เราก็จะเริ่มละเราก็จะแท็กส่ง คุยเสพติดเขา ในขณะที่เขายังไม่รู้สึกกับเราเยอะขนาดนั้น เขาก็จะไปทำเรื่องที่มันสำคัญมากกว่าถูกปะเพราะว่าคนเรามีความจัดระเบียบความสำคัญตามลำดับ เรื่องในสมองของผู้ชายก็จะเป็นเรื่องงานเรื่องนู่นเรื่องนี้อย่างเงี้ย ผู้หญิงก็จะเรื่องอะไรมันก็แล้วแต่ผู้หญิงก็จะเป็นเรื่องมาแล้วแต่คนถูกไหมพอถึงเวลาปุ๊บเราก็จะเฮ้ยทำไมเขาไม่ไอ้นี่เราก็จะเริ่มไปเรียกร้องละ แล้วมันได้กลับมาไม่เท่ากันทีเนี้ย เราก็จะแบบเฮ้ยมัน พอเราเรียกร้องไป แล้วเขาไม่ได้ทำกลับมาเท่ากับที่เราทำเราก็เริ่มที่จะแบบ เป็นปัญหาเริ่มจะทะเลาะ เริ่มจะแบบงี่เง่าเริ่มจะแบบเฮ้ยทำไมไม่โทรทำไม ทั้งที่จริง ๆ แล้วนะถ้าเรานึกย้อนกลับไปว่า ถ้าเกิดว่าเราสองคนไม่ได้มาเจอกัน เส้นทางของเรากับเขาอะมันก็ไม่ได้มาบรรจบกัน มันก็จะไม่ได้เกิดเรื่องที่ต้องเรียกร้องถูกปะถ้าถอยกลับไป เข้าใจก่อนนะว่านี่คือสิทธิ์ของเขา ว่าจะทำหรือไม่ทำก็ได้ ในการที่จะโทรหรือไม่โทร แต่เราอะต่างหากที่กำลังเรียกร้องและล้ำเส้น มันเป็นความเห็นแก่ตัวของเรา มันเป็นความเห็นแก่ตัวของเราที่เรียกร้อง เพราะความสบายใจและความพึงพอใจของตัวเราเอง โดยที่เราไม่ได้สนว่าเขาน่ะ พึงพอใจหรือมีความสุขไหม ถ้าเขามีความสุขและเขาพึงพอใจเขาจะโทร ถ้าเขามีความสุขและพึงพอใจและรู้สึกดี เขาก็จะเจอ ถ้าเขามีความสุข เขาพึงพอใจและรู้สึกดี เขาก็จะมาหา เขาก็จะคิดถึง แค่นั้น แต่ถ้ามันยังไม่ได้ตอบโจทย์ทั้งสามข้อเนี่ย ไปเรียกร้องในทั้งสามข้อเนี่ยมันก็จะไม่ได้กลับมาเท่ากัน เพราะฉะนั้น การกระทำทั้งหมดเนี่ย มันคือความเห็นแก่ตัวของเราทั้งหมด ที่เราเอาความคาดหวังของเราเนี่ย ไปโยนใส่เขาทั้งที่เขาไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย เขาอยู่ของเขาดีๆอ่ะเขาก็ใช้ชีวิตของเขาไปอยู่ดีๆเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ดีๆอ่ะโดยที่ตอนแรกก็ไม่ได้มีเราอยู่เขาก็ใช้ชีวิตของเขาปกติ ก็เหมือนเราก็เหมือนคุณตั้นเนี่ยคุณตั้นใช้ชีวิตของคุณปกติอ่ะแล้วมีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามา แล้วก็เหมือนกับว่าคาดหวังว่าคุณต้องโทรหา ต้องไปด้วย ต้องทำทำนี่ให้แล้วคุณต้องแบบอะไรของมึงเป็นอะไร อาการหนักอย่างเงี้ย เออ เรียกร้องแบบคุณต้องทำไมไม่นอนพร้อมกันทำไมไม่แบบเวลามีแบบคบกันทำไมคุณต้องไม่ตอบไม่อ่านไม่คุยอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ยเออคุณจะเป็นอย่างเงี้ยรำคาญอารมณ์ประมาณเนี้ยคือเราก็เข้าใจมันเหมือนใครสักคนหนึ่งอะเวลาใครจะขอคบเป็นแฟนอะคุณจะพูดเลยว่าคนนี้ไม่พร้อมจะแบกรับความคาดหวังของใคร <laughs> เพราะว่าแบบมันหนักไป เพราะเวลาใครคบกับเราเขาจะคาดหวังว่า เราจะต้องทำแบบ ก็เลยบอกไม่ต้องไปเรียกมันหรอกคนเราพอมันมีคำเรียกปุ๊บเนี่ย มันจะมีนิยามทันที มันจะมีไอ้อย่างนี้ไม่ต้องไปให้มันหรอกไม่ต้องไปให้พอมันมีคำเรียกอะเคยฟังเพลงของเอ็นโดฟินป่ะว่าไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันเออแบบดี ไม่ต้องมีนิยามหรอกคบไปเถอะมีความสุขก็โอเคอะ happy ก็ดี ไม่ต้องไปเรียกอะไรกับมัน ไม่ต้องไปใช้อะไร อยู่ไปเลยเหมือนกันพอคนแต่งงานเป็นสามีภรรยาอันนี้คือนี่นะจะต้องอย่างนี้นะจะต้องกับวุ่นวายแหละชีวิตวุ่นวายแหละ พอเป็นอะไรสามีภรรยาเธอไม่ได้เป็นพ่อแม่เขา เธอไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตเขา คนที่เป็นพ่อเป็นแม่เขาน่ะยังไม่วุ่นวายเท่ากับเธอเลย วันนี้เธอเป็นแค่ภรรยาเขานะ เธอทำตัวยิ่งเหมือนแม่เขาอีก แม่เขาที่คลอดเขามาน่ะยังไม่วุ่นวายกับเขาเท่าเธอเลย เผลอๆเธอเนี่ยไปว่าแม่เขาอีกอะจริง ๆ มีบางคนผู้หญิงบางคนอะไปว่ายันแม่เขาฉันเห็น แม่เขาคลอดลูกเขามาเลี้ยงลูกเขามาอย่างดีอะเธอไปทำกับลูกเขาแบบนั้น จริง ๆ นะ ฉันคิดว่าฉันมีลูกชายฉันนี่ฉันก็อกแตกตายแน่เลย โอ้โห แบบว่า คือ เธอไม่ได้เป็นเจ้าชีวิตเขา เธอเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเขา เธอคลอดลูกให้เขานะ แต่เธอไม่ได้คลอดเขามาค่ะ เธอไม่ได้เลี้ยงเขามาตั้งแต่เกิด คนที่คลอดและเลี้ยงเขามาคือแม่เขาค่ะ เป็นแค่เมีย ไม่ได้เป็นแม่ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นอะก็เป็นแค่เมีย อย่าไปเป็นแม่เขา ไม่ใช่บงการเขาทุกอย่างไปสั่งเขาทุกอย่างว่าต้องทำอันนั้นทำนี้นั่นแหละเหตุผลที่ผู้ชายนอกใจ เพราะเธอเป็นแม่เขาไง เธอไม่ทำหน้าที่เมียเธอทำหน้าที่แม่ เพราะเธอลืมไปว่าเธอมี คือเธอมีลูกไงแล้วเธอเคยตัว คือเธอเป็น